ค่ะแม้พรรคเพื่อไทยจะยังไม่ได้ข้อสรุปเกี่ยวกับการวางตัวผู้สมัครผู้ว่ากทมนะคะแต่ว่าก็เริ่มมีความเคลื่อนไหวของแกนนำภาคส่วนต่างๆในการเสนอตัวผู้ที่เห็นว่าเหมาะสมจะลงชิงตำแหน่งแล้วนะคะเราจะไปสอบถามรายละเอียดในเรื่องนี้กับทางด้านของผู้อำนวยการพรรคค่ะคุณภูมิธรรมเวชยชัยที่มีบทบาทสำคัญในการจัดวางยุทธศาสตร์เลือกตั้งผู้ว่ากทมครั้งนี้ตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณภูมิธรรมคะในส่วนของ การหารือกันในการสัมมนาโครงการสร้างเสริมศักยภาพบุคลากรทางการเมืองที่มีการเน้นไปที่ภาคกทมน่าจะได้ข้อสรุปหลายเรื่องนะคะแต่ว่ายังไม่มีการได้ข้อสรุปถึงตัวบุคคลลงชิงตำแหน่งผู้ว่ากทมตรงนี้เพราะเหตุใดคะ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับ วันที่มีการประชุมนักการเมืองท้องถิ่นในกรุงเทพมหานครเราเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่มาตกลงกันเรื่องว่าจะเลือกใครเป็นผู้สมัครผู้ว่ากทมนะครับยังเป็นโครงการฝึกอบรมปกตินะครับที่ได้มาหารือกันและก็ดูกันว่าเราจะทำงานเพื่อให้คนในท้องถิ่นในกทมนี้ได้อย่างไร
ค่ะ ค่ะ
สำหรับพรรคเพื่อไทยเนี่ยวันนี้เรายังไม่ได้พูดคุยกันเรื่องตัวบุคคลเลยนะครับเราสิ่งที่เรากำลังให้ความสำคัญมากกว่าก็คือว่าเราจะมีนโยบายอะไรที่ทำให้คนกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ได้พบกับความสุขและมีสิ่งดีๆในชีวิตนะครับ
ค่ะแต่ว่าค่ะ
เพราะสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเรากำลังให้คนของเราทุกส่วนนักการเมืองของเราทุกคนเนี่ยลงไปทำงานกับพี่น้องประชาชนแล้วก็สำรวจความต้องการที่ชัดเจน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ดูว่าเราจะตอบสนองอะไรให้กับพี่น้องประชาชนบ้างครับผม
ค่ะวันนั้นก็ยังไม่มีการพูดคุยกันในเรื่องตัวผู้สมัครที่จะลงชิงตำแหน่งนะคะแต่ว่าตอนนี้เท่าที่มีรายชื่อออกมามีหลายคนเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของคุณหญิงสุดารัตน์คุณประภัสสองคนนี้ก็ได้ยินมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะระยะหลังเริ่มมีทางด้านของรัฐมนตรีปลอดประสบพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์แล้วก็มีรัฐมนตรีกิติรัตน์ด้วยตรงนี้คือมีการประเมินจากทางสื่อมวลชนแล้วก็แหล่งข่าวหลายๆคนก็มีการพูดถึงเราจะอธิบายว่ามีคนไหนที่เป็นแคนดิเดตสำคัญของพรรคเพื่อไทยไหมคะ
อย่างนี้ครับต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนและก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ได้ช่วยคัดสรรคัดเลือกบุคลากรที่จะเป็นผู้ว่าที่เหมาะสมให้กับเราแล้วก็เสนอชื่อให้เรานะครับแต่อย่างไรก็ดีในกระบวนการของพรรคเนี่ยคณะกรรมการบริหารจะต้องเข้ามาดูแล้วก็คงจะต้องใช้วิธีการที่เราทำอยู่เสมอก็คือการสำรวจความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนว่าคิดว่าถ้าเราชัดเจนว่าปัญหาความต้องการของพี่น้องประชาชนอยู่ตรงไหนนโยบายอะไรที่จะทำงานกับพี่น้องประชาชนสิ่งที่จะตอบได้ชัดเจนคิดว่าใครจะเป็นคนที่ควรจะได้รับการสรรหาและคัดเลือกเข้าเป็นผู้สมัครผู้ว่ากทมตามภารกิจที่มันมีอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเวลานี้จริงๆก็ต้องเรียนว่ายังมีเวลานะครับเพราะว่าถ้า ท่านผู้ว่าราชการปัจจุบันเนี่ยท่านจะหมดวาระก็10 มกราคมท่านยังมีเวลาอีกเกือบ60 วันซึ่งก็ประมาณ10 มีนาคมจากนี้ไปเนี่ยก็ประมาณเกือบ6 เดือน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นยังมีเวลาที่จะค่อยๆพิจารณาเรื่องนี้ฮะขณะนี้เราให้ความสำคัญเรื่องเนื้อหาในการที่จะทำงานกับประชาชนกับคนกรุงเทพมากกว่านะครับ
ค่ะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าพูดถึงผู้ที่จะลงสมัครต้องมีบุคลิกพิเศษหรือว่าประสบการณ์มากน้อยแค่ไหนมีการกำหนดสเปคไว้บ้างไหมคะ
ก็ ที่สำคัญก็คือต้องเป็นคนที่มีศักยภาพในการทำงาน
ค่ะ
ที่จะสามารถผลักดันนโยบายสำคัญสำคัญของพรรคเนี่ยไปตอบสนองและรับใช้พี่น้องประชาชนคนกรุงเทพมหานครได้นะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญไม่ใช่เรื่องตัวบุคคลคนเดียวเพราะว่าเป็นเรื่องของพรรคทั้งพรรคและระบบทั้งระบบเพราะเราผลโพลที่เราเคยลงไปสำรวจในชั้นต้นเนี่ยก็พบว่า ประชาชนอยากให้เราพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคการเมืองที่ทำงานโดยระบบพรรคนั่นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะใช้องค์คาพยพทั้งหมดของพรรคซึ่งเป็นทั้งรัฐบาลเป็นทั้งส่วนต่างๆเนี่ยช่วยขับเคลื่อนขับผลักดันให้ นโยบายที่เราจะทำเนี่ยตอบสนองคนกรุงเทพได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ครับ
ค่ะมีข้อเสนอถึงคุณสมบัติของผู้สมัครผู้ว่ากทมไว้จากพันตำรวจโททักษิณบอกว่าควรที่จะทำงานเชื่อมโยงกับตำรวจและรัฐบาลได้ตรงนี้มันจะพุ่งเป้าไปที่ทางด้านของพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ไหมคะ
ผมก็ยังไม่ได้ทราบเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
ขณะนี้ที่ภายในพรรคเราทราบก็คือว่าให้ลงไปสำรวจความต้องการพี่น้องประชาชน
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องตัวบุคคลยังไม่ได้กำหนดคุณสมบัติที่ชัดเจนวันนี้สิ่งที่เรากำลังมุ่งมั่นอยู่คือนโยบายนะครับ
ค่ะ
เนื้อหาการทำงานของกรุงเทพมหานครที่จะตอบสนองให้ได้อันนี้ยังเป็นหัวใจหลักนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยที่บอกว่ามีความขัดแย้งหรือมีความต้องการของคนนั้นคนนี้นี่ก็ยังไม่เคยปรากฏเป็นจริงในภายในพรรคนะฮะ
ค่ะ ค่ะทีนี้ถ้าตัวบุคคลยังไม่ได้เห็นทางคุณภูมิธรรมก็เน้นย้ำนะคะว่าอาจจะดูในเรื่องของนโยบายที่จะตอบโจทย์ของคนกรุงเทพมหานครก่อนซึ่งทางนายกรัฐมนตรีเองก็ได้บอกให้แต่ละบอกว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยต่างกันจะต้องมีการที่จะเข้าถึงในการดูแลประชาชนในรูปแบบที่ต่างกันตรงนี้จะมีการชูนโยบายแต่ละพื้นที่ตามที่แบ่งโซนไว้ของกรุงเทพมหานครไหมคะ
ขณะนี้เนี่ยเมื่อ2 วันที่เราสัมมนากันได้พูดคุยกันแล้วฮะแล้วก็ได้มีการสะท้อนอยู่ว่าแต่ละปัญหาต่างๆมีอะไรบ้างแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นเมืองหลวงที่ไม่ใช่แค่เมืองหลวงของประเทศไทย เป็นเมืองสำคัญที่เป็นหัวใจของภูมิภาคนี้
ค่ะ
ของโลกด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเนี่ยภายในกรุงเทพมหานครปัจจุบันประชากรที่ดำรงอยู่กับสภาพปัญหาที่มีอยู่เนี่ยมันก็ค่อนข้างสลับซับซ้อนพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคก็ควรจะต้องมองนโยบายของ พรรคที่จะตอบสนองคนกรุงเทพให้ได้ทั้งภาพรวมและก็ภาพเฉพาะส่วน
ค่ะ
ที่เกี่ยวข้องกับคนในแต่ละสาขาวิชาชีพและแต่ละส่วนเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องให้เวลาการที่จะคิดระวางตรงนี้ฮะและพรรคก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับจริงๆทุกวันนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เสนออะไรออกมาเพราะว่าเรามีภารกิจส่วนหนึ่งเป็นรัฐบาลอีกส่วนหนึ่งก็ได้มีทีมท่านนายกได้มอบหมายให้คณะทำงานชุดหนึ่งขึ้นมาทำงานกันและก็กำลังสำรวจกำลังสรุปกำลัง หารือกันในเรื่องเกี่ยวกับนโยบายของคนกรุงเทพที่จะตอบสนองคนทุกส่วนให้มากมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะ
ค่ะก็แสดงว่ามีการเซตทีมร่างนโยบายที่จะใช้ในการหาเสียงในการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครไว้แล้วถูกต้องไหมคะ
ก็กำลังทำงานกันอยู่ครับกำลังทำงานกันอยู่
ค่ะ มั่นใจไหมคะว่าจะเอาชนะตัวแทนที่ชิงตำแหน่งของคนของพรรคประชาธิปัตย์ได้เห็นทางด้านของคุณภูมิธรรมก็เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะว่าอย่าเข้าใจว่ากรุงเทพมหานครเป็นของพรรคประชาธิปัตย์เพียงเพราะว่ามีจำนวนสสมากซึ่งพรรคเพื่อไทยก็น่าจะมีโอกาสถูกต้องไหมคะ
ผมคิดว่า ปัญหาของคนกรุงเทพเนี่ยเสียงของคนกรุงเทพเป็นเสียงที่ ไม่ได้ยึดมั่นที่ชัดเจนกับใครคนใดคนหนึ่ง คนกรุงเทพเป็นคนที่มีความรู้อยู่เท่าทันกับสถานการณ์ มองเห็นปัญหาต่างๆมากเพราะฉะนั้นคนกรุงเทพจะเลือกคนและพรรคที่สามารถตอบสนองปัญหาของเขาได้เพราะฉะนั้นวันนี้อยู่ที่ว่าใครจะนั่งอยู่ในใจของคนกรุงเทพในเรื่องการเข้าใจปัญหาของเขาแล้วใครจะสามารถคัดตัวบุคคลและทีมงานเนี่ยที่ทำให้คนกรุงเทพมั่นใจว่าจะเป็นทีมงานที่สามารถเข้ามาแก้ปัญหาทั้งหมดที่คนกรุงเทพเผชิญได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
เวลาที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ใช่เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าพรรคประชาธิปัตย์จะเป็น คนที่นั่งอยู่ในหัวใจของกรุงเทพได้ตลอดกาลเพราะว่าทุกวันนี้ก็ยังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของกรุงเทพมหานครเนี่ยก็มากพอสมควรนะครับและผมยังคิดว่า วันนี้เนี่ยถ้าหากว่าใครเข้าใจเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับกรุงเทพได้ละเอียดมากที่สุดแล้วสามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นคนที่ตั้งใจจริงทำจริงและมีศักยภาพที่จะพาทีมงานเข้ามาทำงานได้กรุงเทพจะให้โอกาสครับ
ค่ะซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ลงตัวว่าจะส่งใครชิงรับสมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร แต่ว่าเร็วที่สุดจะได้ทราบกันตอนไหนคะทางพฤศจิกายนจะได้ทราบกันไหมคะ
ก็วันนี้ถ้าคิดว่า ข้อสรุปของปัญหาและนโยบายเราพร้อมเราจะเริ่มขยับนะครับก็ต้องเฝ้าติดตามดูก็จะเสนอนโยบายเป็นแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องที่เกี่ยวกับกรุงเทพมหานครและถ้าหากว่านโยบายออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็พร้อมนะครับที่จะเปิดตัวบุคลากรที่จะเข้ามาทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนแต่ก็มีเวลานะเพราะเราไม่ได้คิดว่าเรื่องเวลาเนี่ยจะเป็นเรื่องที่
ค่ะ
จะต้องเร่งรัดอะไรไปเพราะว่าที่ผ่านมาเราทำงานการเมืองมาเนี่ย
ค่ะ
พรรคของเราเนี่ยไม่ได้ยึดติดอยู่ที่ตัวบุคคลเป็นหลักพรรคก็ใช้เวลาในการที่จะทำงานพิสูจน์ตัวเองมาและปัจจุบันนี้พรรคเพื่อไทยก็อยู่ในสายตาพี่น้องประชาชนพิสูจน์ตัวเองมาในฐานะรัฐบาลที่จะทำงานตอบสนองพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดอยู่แล้ว
ค่ะหลังจากนี้ก็ต้องใช้ระยะเวลาอีกสักพักหนึ่งแต่ว่าเน้นการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนมาจัดทำนโยบายนะคะ